ครับ สวัสดีครับผม ปู่เยี่ยมพารวยมื้อนี้ก็สิมาพ้อกับเซียนอีกผู้หนึ่งละครับผม พ่อจรวด
ครับ
เอาอยากกวยอูก็ FC สีลายตา <laughs> พ่อจรวดนี่แล้วก็ เลี้ยงงัวอยู่แถวนี่แหละครับผม เรามีฟาร์มงัว
งัวอยู่สวนนี่ล่ะ
แล้วนอนยามมื้อเว้นนะ หญ้าแล้วก็เฮ็ดฟาร์มงัว บ่เสียเวลาครับผม ติดตามชมตัวเลขนำเราเลยครับผม
ครับ
เอาตัวเลขแม่นๆ
เลขแม่น
เอาหันมาทางนี้บาดเนี่ยอธิบาย อธิบาย อธิบาย ขอให้เราอธิบายสู่ฟังจักหน้อยนะครับผม
มองเห็นตัวเลข
เอาสี่เลขวิ่งดูครับ วิ่งจัง
ครับ นี่เลขวิ่งครับ เลขวิ่ง เลขวิ่ง นี่ครับ 450 37
บวกกันลงมาได้
ครับ ได้สามนี่เห็นบ่
เป็นหลักไว้
เป็นหลักเลย หลักเลยครับ
เป็นเลขหลักเห็นบ่
มันมาครับ โดยตรง
บาดนี้เอาตัวนี้บ่มาบวกครับ ตอง 6 นี่บ่
ครับ ครับ
ได้ 639
ได้ 639
ตัวนี้ 93
693
บาดนี้ก็จับตัวเก้านี่ ครับ เป็นตัววิ่งอีกบ่ครับ
ครับ แม่นนี่ เก้าตัวหนึ่ง ครับนี่
บาดนี้ตัวตั้งสูตรประกบมันตั้ง
ครับ ครับ
บาดนี้คันได้เลข 3 มาแล้วบาดนี้ 3 มันสิเลขครับ
มันจะมา 7 ก็ได้ แต่ว่ามันบ่มา มันมาแล้ว
มันออกตัวเก่าแม่นบ่
คันสิออกตัวเก่า มันสิมาเนี่ย มา 8 มา 1 มา 9 นะครับ
โอ้ เลยใส่ 9 ได้
ได้ครับ ได้ หลักมานี่ได้
มา 8 มา 1 มา 9
ครับ นี่แหละ บาดนี้มันก็สิเป็น 38 39 ใช่แล้วแม่นบ่ เลขครับ
ครับผม
นี่ นี่
อยู่ประมาณนั้นแม่นบ่ครับ
ครับ อยู่ประมาณนี้ เลขอยู่ประมาณนี้
เอ้า งวดก่อนๆ เข้าดีบ่ครับผม
เข้าครับ เข้า
เข้าบ่หยุดแม่นบ่
แม่น
เอ้า มันบ่ได้หลายหางตัวซั่นน่ะ สรุปแล้ว
บ่ครับ แม่น มันบ่หลายตัวเด้ครับ บ่หลายตัว นี่มันจะมาได้ นี่ นี่
อันนี้อาจารย์ลวดจับไว้แล้วแม่นบ่ครับผม
39 38 31 นะครับ
เบิ่ง
นี่ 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 มันจะได้สามตัวนี่แหละครับ นี่ นี่
ตัวนี้ตัวสำคัญแม่นบ่
สำคัญเลยแหละครับ นี่
37 มาได้บ่ครับ
38
ตัวเก่า
โอ้ มันส่งสิยากกว่านี้ครับ ยากอยู่ มันมาบ่ได้เด้ แต่ก็บ่แน่ดอก บางเทื่อก็ได้ แต่ว่าผมว่าสิมาซุมนี้นี่ มาได้แต่ซุมนี้
ตัวนี้
มันเลขบ่หลายตัว
ตัวนี้เป็นสามตัวแม่นบ่ครับ
ครับ สามตัว 139 138 นี่แหละ ครับ
เอาเน้นๆมักตัวใดครับผม 39 38 31 เน้นให้ด้วยครับ
ผมมักสองตัวนี่ครับ ผมมักสองตัวนี้นี่
คือ
39 38 นี่
39 38 แม่นบ่ครับผม
ครับ ผมมัก ผมว่าบ่พลาดแล้ว
แปลว่า
นี่
แปลว่า 8 9 กอดกันมาได้เนาะ
ครับ ถ้ามักสองตัวนี้แหละ ถ้า 31 ก็มาได้คือกัน
มาได้
เต็มๆ คือกันครับ
นะ ให้ถามเนี่ย สิมาได้บนหรือล่างครับผม
ว่ากันไว้แล้วเนาะ
เพราะว่าเลขหน่อยชุดเนาะ
ครับ มันหน่อย มันก็ต้อง
กันบนล่างได้
ครับ บนล่างไว้แล้ว
เอา FC แฟนช่องลอง
ครับ
ติดตาม
งามพร้อม
พ่อจรวดเบิ่งนะครับเด้อ
มาเลขงวดนี้มางามพร้อมดิ 39 38
โอ้ มางามแม่นบ่ครับ
งามงามงาม มันบ่หลายตัวดอก ส่ำนี้หนึ่ง เลขสามตัวแม่นบ่ล่ะ สามตัวเนาะ
ครับผม
สามก็เป็นหกตัวล่ะ
สามก็เป็นหกตัว
ครับ ติ เท่านี้
เอา ถ่ายให้เห็นคักๆ
ครับเนี่ย เท่านี้ละ
บัดหา FC แฟนช่องเพิ่นสิเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
ครับ ครับ ผม
บ่แน่
ไปสั่งจองคือกันนี่ก็ได้ ลอตเตอรี่
สั่งตัวใดล่ะครับ
นี่แหละ สามตัวเนี่ย ผมสั่งจองลอตเตอรี่กัน
39 38 31
ครับ
บนล่างเลยเนาะ
บนล่างเลยแล้ว
เอา FC แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวยก็
แม่นบ่ล่ะ ถ้าเรากันตายได้ไหมเนาะ
ครับ ก็ลองติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ปู่เยี่ยมก็ได้ยินข่าวว่าพ่อจรวดนี่ลาวถืกเป็นประจำละครับ อักเอาแต่ผู้เดียวอยู่นี่แล้วว่าซั่น
ถืกแทบทุกงวดไปแล้วผมก็ได้
ก็เลยมาติดตามให้ FC แฟนช่องได้รับชมไปซั่นล่ะครับ
ครับ ครับ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เอา หลังจากคุยกันเรื่อง
ครับ
ตัวเลขงามๆ แล้วก็สิพาไปชมงัวของเราครับผม
งัวงามบ่
งัวงามไป งัวเรางามแท้เด้อครับ
สวนหญ้าก็มี
มีสวนหญ้า ปลูกหญ้า หวานอิสราเอล เพิ่นว่า
งาม ว่าแล้วเจ๊ละ
โอ้ งัวแม่นี่ได้จักเดือนแล้วครับผม
งัวแม่นี่ 3 เดือนหน่อยๆ ครับ
งัวน้อยเนี่ย
งัวน้อยๆ นี่ แม่มีลูกก็อีกเลยเด้อเนี่ย แม่น่ะ ซึ่งเลยเด้อ
แม่ก็ทับแล้ว
ทับอีกเลยเด้
บ้าออกลูกได้
ครับ
2 เดือนทับ
แม่น
บ้า มันคือทับเร็วแท้วะ
เอ้ย ทับลูกใจได้บัดบักแง่ๆ
อันนี้ตัวนี้ทับหลอดหรือทับโตครับผม
ทับโตครับ
ทับโตอ๋อ
ครับ ทับโต
ตัวนี้เด้อครับผม
ตัวนี้นำเข้าแล้วครับเนี่ย งัวนำเข้า
เป็นงัวอีหยังครับ งัวนำเข้าหมายความว่า
มันก็เป็นบราห์มันผ้าเนี่ย เลือดบราห์มันนี่แหละ
โอ้ งามสุดตัวเนาะคู่นี้เนาะ
ครับ งาม
โอ้
ก็ดื้อๆ นี่ <laughs> หมุนหัว
งัวสองตัวนี้สิทำเงินบ่หน่อยเด้อครับนี่
ครับ
คิดว่าสิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์บ่ครับ หรือสิ
เอาไว้เป็นแม่บอก
จ่ายบ่ เป็นแม่บอก
แม่น แม่น
โอ้ต่างมันงามเนาะ
ครับ
มีแม่อยู่จักตัวครับเดี๋ยวนี้
งัวแม่อยู่สามตัว
สามเอาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ท้องแล้วบ่ครับผม
ตัวนี้ท้อง 4 เดือนกว่าได้ครับเนี่ย
ท้อง 4 เดือน
ครับ
เอ้า มันคือเขาหลุนแท้
งัวงามเด้
โอ้ ตัวนี้ก็น่าชมเหมือนกัน
อันนี้ยมเลยนะ งัวหัวหลุน
แม่น เขาจี้เขามันบ่หรือยังไง
บ่ มันตั้งเป็นแล้วครับ
เอา มันเป็นเลือด
บ่ได้จี้
มันเป็นเลือดแท้เนาะ
แม่น บ่ได้จี้
ตัวนี้เป็นบราห์มันแดง เนื้อหนังดีนะครับ ผิวเรียบ หนังเรียบ ขนเรียบนะครับผม
เงาหางใหญ่
บ่แม่นงัวขนยาวนะครับ ผิวเรียบ ขนเรียบ
งัว
งัวนี่เนื้อหนังดี
งัวเลี้ยงง่าย
เออ โอ้ โหนกขึ้นเนาะ ตัวแม่ก็ได้เนาะ
แม่น
แสดงว่าพ่อพันธุ์นี่เป็นบราห์มันแท้
แม่น แม่น เออ เลือดบ่ละ เก็บร้อยไปละไป
เออ เก็บร้อย
แม่น
เลี้ยงง่ายแม่นบ่ครับ
เลี้ยงง่าย กินหญ้าดี เก่ง
ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้งัวอยู่คอกครับ งัวอยู่นี่ มันงัวหุ่น งัวนำเขาอยู่หุ่นครับ
เอา มีบักเถิกใหญ่อีก
นี่บักเถิกตัวนี้ก็ไว้สนใจบอกได้ละเนี่ย
เออ ตัวนี้อายุจักปีแล้วครับ
2 ปี
2 ปี
ครับ 2 ปี วันที่ 15 สิงหาหนึ่ง
อยากจำหน่ายคือกันแม่นบ่ครับผม
ถ้าผู้ใดได้ไปเป็นพ่อพันธุ์งัว
คุ้มฝูงเนาะโอ้
ครับ
มันใหญ่อยู่ตัวนี้
ใหญ่ โทษๆๆ มันบ่น้อยแล้วครับเพิ่น งัว 2 ปีหนึ่ง
มันทับเป็นหรือเปล่าครับนี่
เป็นแล้วครับ เป็นแล้ว
เออ
เป็นแล้ว พ่อค้ามันมาให้อยู่ 25 เอ้ย 45 ผมบ่ขาย
45
ครับ ผมบ่ปล่อย
45 เด้อ เอฟซี เอ้ย
ผมจะได้
สิปล่อยเท่าไหร่ครับผม
ผมจะได้ 48
48
ครับ
ห่วย ว่ามันสิฮอด 55 อยู่แล้ว ได้เลี้ยงไว้อีกจัก 6 เดือน <laughs> 55,000 เสียงมา ให้พ่อคำมึงดู
มัน
คักนะมึง รูปหล่อใหญ่
เออ
เออ
สีดีพร้อม
เออ โอ้ เป็นสีทองคำเลยบัดนี้
เออ ดูว่ามันมาเข้าหน้ากล้องพร้อมเด้
เออ
<laughs> วันนี้งัวฝูงเลยพ่อไปนั่นอยู่
ครับผม ใครต้องการไปเป็นงัวคุ้มฝูงมาเอานะครับเด้อ
แต่ว่าไปบ่ได้แล้ว
48 48 นะครับผม
พ่อค้าเอาให้ละ
เอาแม่นั่นได้ครับ บาทนี่แม่นั่น แม่นั่น
แม่นั่นงัวนำเขาครับเนี่ย 75 นั่นน่ะ
โอ้ ท้องแล้วบ่ ทับแล้วบ่
ทับแล้ว
เอามาคือจ่อยแท้วะ
งัวมันจ่อย แต่ว่ามันทับแล้ว
เออ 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 หัวจ่อยทับติด
มันจะบ่ แล้วเด้ ก่อนแม่นี่อีกบ่ฮะ ทับก่อนแม่นี่อีกบ่นี่ครับเนี่ย
เออ
แต่ว่าท่านบ่ติดมันก็ต้องขึ้น มันบ่ได้ขึ้นอีกใช่ไหม
ยังบ่ขึ้นจากเทื่อว่าติ
ครับ มันบ่ขึ้น
เออ
ถ้างัวเพิ่นหลายจักหน่อย เวลาลูกมันท้องใหญ่ ลูกมันเซานมหมดแล้ว เรื่องสิอ้วน
เออ
ลูกมันยังแห่นมอยู่ เอา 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 เอา
ตัวกินนมอยู่นี่ก็ทับแล้วเนาะ
ทับแล้ว ทับแล้วครับ
อ้าว แปลว่ามีสามแม่ ปีนี้สิได้อีกสามตัว
ได้สามมาแล้วบัด
เมษานี่เนาะ โอ้
ก่อนเมษาอยู่ดอก ก่อนเมษาอยู่ครับ
ได้แม่ยืนพื้นไว้สองตัวแล้ว คันออกมาอีกแม่สามนี่ต้องฉลอง โอ้ย มันคือคักคือแน่เถอะ
ช่วงนี้
ผู้ละคนได้แต่ตัวเถิกนะครับ
แม่น
เออ ปีนี้ทับยากยากได้แต่ตัวเถิกก็ทัน
เนี่ยบอกคนแน่เพื่ออีกเนี่ยบอกคนว่ามึงเนี่ย ผมเอา 48
เอา
ด่างมันลึงกึ่ง สีดีพร้อม
สมที่เป็นตาเอาอยู่งัวตัวนี้ เอาเดี๋ยวสิแจ้งเบอร์โทรให้เห็นทางล่างดอกครับผม